เก็บบักนาวครับผม โอ้ยบักนาวนี่ไม่ต้องห่วงครับผมยี่นี่ ดกเป็นดกครับนี่มึงนี่ล่ะเป็นปุ่มเป็นพวงเลยพี่น้อง เอ้ย เอาไป ใส่ต้มยำทำแกงไปเฮ็ดกับไปเฮ็ดยังอยู่ในกินเขาแหละครับ ใส่ตำบักหอกบักหุ่งมันเนี่ยนะครับ นี่นี่ มื้อนะครับพวกผลไม้รากไม้พวก เก็บไป ไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้ สดๆจากต้นพี่น้อง น้ำไหลขนาดนี้นี่
ทั้งโซนเลยครับ
แม่นเบิดละครับนี่บ่หน่อยๆครับของนายจ้าง พวก หมักนาวพวกอันนี้บ่ได้ซื้อหรอกครับนี่บักนาวบักพริกเขาปลูกไว้อันพวกบักนาวนี่เป็นของนายจ้างนะครับ อืมเดี๋ยวสิพาย่าง ชมเบิ่ง
ต้องระวังน้ำด้วยครับ
ชมเบิ่งสวน
รองเท้าอีแตะมา
<laughs> ลูกงามๆเลยครับ พอดี เข้าสวนมื้อนี้ครับเข้าสวนก็เลย เก็บบักนาวบักนาวไปฝาก ไปฝากหมู่เพิ่นอยู่แคมป์พร้อมหมดครับ เพิ่นมาใหม่นะครับเพิ่นมาซอยงานนะครับจะได้สิเก็บไปฝากเพิ่นนำครับ นี่นะครับ คนไทยนำกันมีหยังเขาก็ เอาไปแบ่งปันกันกินนี่แหละครับ เขามีหยังเขาก็ไปแบ่งเพิ่นนะครับ เพิ่นมาซอยงานเขาก็ต้อง ซอยเพิ่นคือกันนะครับมีหยังเขาก็ เอาไปสู้กันกินนี่แหละครับพี่น้อง เวลาเขาไปหาเพิ่นมันก็ซอยเขาสิแหละครับ โอ้ ดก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  เก็บไปเพราะ ซ้ำซ่า มันบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้องประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่นนำเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็บ่บ่ทันรู้จักว่าหม้องใดเป็นหม้องใดสินะครับ เฮาเป็นคนเก่าอยู่นี่เฮาก็ต้อง เอาไปเพื่อเอาไปแบ่งปันมันกินนำสินะครับเฮาเป็นคนประจำอยู่นี่เฮาก็ต้องเอาไป แบ่งปันเพิ่นกินนำ เดี๋ยวไปทางใดก็เห็นแต่บักนาวครับพี่น้องป้าบักนาว <laughs> บักนาวล้วนๆเลย ดูนะ ตะวัน นะครับ ก็ ฝากติดตามเพจยศสกลน้ำนี้ด้วยครับผม